สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูอุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้
Mary had a little lamb, little lamb, little lamb.
เราจะมาเรียน หน่วยการเรียนรู้เรื่อง สัตว์ค่ะเด็กๆ ไปกันเล
Mary had a little lamb, a lamb says ba ba ba.
ย
Mary had a little cat, little cat,
ก่อนอื่นเลยนะคะ
little cat.
เรามาท่องคำคล้องจอง
Mary had a little cat, a cat says meow, meow, meow.
สัตว์ โลกน่ารักกันก่อนเลย คน ไหนที่เป็นคนเก่งนะ
Mary had a little horse,
คะ พูดตาม คุณครูอุ้ยได้เลย
little horse,
นะคะเด็กๆ
little horse.
ฟังทีละ
Mary had a little horse, a horse says neigh, neigh, neigh.
ประโยค แล้วคนเก่งก็ พูดตามทีละประโยคนะคะ
Mary had a little bird,
สิงโตน่า รัก
little bird, little bird. Mary had a little bird, a bird says tweet, tweet, tweet.
ร้อง ทักเจ้าช้าง หมู่นกนางนวล โผบินเล่นลม
Mary had a little lamb, little lamb, little lamb.
ลิงจ๋อแสนซน
Mary had a little lamb, a lamb says ba ba ba. Mary had a little cat,
วิ่งวนเจ้าไก
little cat, little cat.
่
Mary had a little cat, a cat says meow, meow, meow.
หมู่ สัตว์ทั้งห ลาย
Mary had a little horse,
อยู่ในป่าเอ
little horse, little horse.
่ย
Mary had a little horse, a horse says neigh, neigh, neigh.
ยอดเยี่ยมเยี่ยมยอดจริงๆเลยค่ะเด็กๆ
Mary had a little bird,
ไปดูกันต่อ เลยนะคะ ว่า เรา
little bird,
จะเรียน เรื่องสัตว์อะไร
little bird.
บ้างเอ่ย
Mary had a little bird, a bird says tweet, tweet, tweet.
ไปกัน เล ย สัตว์มีหลายประเภทนะคะ แต่วันนี้เราจะมารู้จักสัตว์บก ไหนเด็กๆพูดตามคุณครูอุ้ยนะคะ สัตว์บก สัตว์บกหมายถึงสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดินค่ะเด็กๆ ไม่สามารถไปอาศัยอยู่ในน้ำตลอดเวลาได้นะคะ สัตว์บก
Mary had a little lamb, little lamb, little lamb.
เอ๊ะ เด็กๆเห็นสัตว์ชนิดใด บ้างเด็กๆลองพูดชื่อ
Mary had a little lamb, a lamb says ba ba ba.
ให้คุณครู อุ้ยฟัง หน่อย ตัวแรกเลยเห็นไหม คะ จุดสี
Mary had a little cat,
แดงๆ เรียกว่า
little cat, little cat.
อะไรคะ
Mary had a little cat, a cat says meow, meow, meow.
แรด ค่ะ ภาษาอังกฤษพูดว่า rhino ไหนพูดสิลูก
Mary had a little horse,
rhino
little horse,
ยอดเยี่ยม ค่ะ
little horse. Mary had a little horse, a horse says neigh, neigh, neigh.
ตัวต่อ ไป เด็กๆทุกคน ต้องรู้จักแน่ๆเลย เรียก ว่า
Mary had a little bird, little bird,
อะไรคะ ลูก ม้า
little bird. Mary had a little bird, a bird says tweet, tweet, tweet.
horse ไหนพูดสิ คะ ม้า horse ยอดเยี่ยมค่ะ ตัวต่อไป มีลวดลายลักษณะเป็นยังไงคะ สลับขาวดำนะคะ เรียกว่า ม้าลาย zebra
Little lamb.
ม้าลาย zebra
Little lamb, a lamb says ba ba ba.
เก่ง มากๆค่ะ ตัวต่อไป
Had a little cat,
สัตว์บกที่ตัวใหญ่ที่สุดในป่าเลยนะคะเด็กๆ เรียกว่าช้าง elephant
Mary had a little horse,
ช้าง elephant
little horse, little horse.
ตัวต่อไปค่ะ เจ๊ยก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 ตัวอะไรคะเด็กๆเก่งมากๆค่ะ
Horse, neigh, neigh, neigh.
เจ้าลิง monkey
Little bird, little
ลิง monkey
Mary had a little bird, a bird says tweet, tweet, tweet.
ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวต่อไปเรียกว่า อะไรคะ แพะ goat แพะ goat ใครพูดตามยอดเยี่ยม เยี่ยมยอดเลยล่ะค่ะ ตัวต่อไปมีเขานะคะ เรียกว่า กวาง deer กวาง deer
Had a little lamb,
เก่งมากลูก ตัวต่อไป สัตว์ที่ดุร้ายมากๆเลยนะคะ
ba.
เรียกว่า เสือ tiger
Little cat, little
เสือ tiger
had a little cat, a cat
เก่งมากๆลูก ตัวต่อไป สัตว์ชนิดนี้คอยาวๆ ตัวนี้เด็กๆก็ต้องรู้จักแน่ๆเลย giraffe
Little horse, a horse says neigh, neigh, neigh.
giraffe
Mary had a little
เก่งมากลูก ตัวสุดท้ายเลยดุร้ายเหมือนกันเลย เรียกว่าอะไรคะ สิงโต lion สิงโต lion สิงโตคำรามใช่ไหมคะเด็กๆ น่ากลัวมากๆเลยนะคะ ไปดูกันต่อเลย ที่อยู่อาศัยของสัตว์บกนะลูก เด็กๆลองตอบคุณครูสิ สิ่งนี้เรียกว่าอะไรคะ
little cat,
ป่า forest
Mary had a
ป่า forest
meow, meow, meow.
เก่งมากๆค่ะ ป่าก็คือที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิดนั่นเองค่ะเด็ก
Mary had a little horse, a horse
ๆ แล้วอาหารล่ะคะ ของสัตว์บก
Had a little
สัตว์บกนะคะ มีทั้งกินเนื้อ น่ากลัวมากๆเลย ตัวที่กินเนื้ออยู่ เรียกว่าเจ้าสิงโต เสือก็กินเนื้อเป็นอาหาร เป็นสัตว์บกที่ดุร้ายมากๆเลยนะคะ กินเนื้อเป็นอาหารนะคะ ตัวต่อไป ชึบ จิ้ง สัตว์บกที่ใจดีก็มีนะคะ สัตว์บกที่กินพืชเป็นอาหารยกตัวอย่างเช่น เด็กๆลองบอกคุณครูอุ้ยสิคะ ตัวนี้เจ้าช้างนะคะ ก็เป็นสัตว์กินพืชค่ะ ตัวถึงจะใหญ่และดูน่ากลัวนะคะ แต่เขาก็ใจดีกินพืชเป็นอาหารค่ะเด็กๆและสัตว์ที่คอยาวอย่างยีราฟก็กินพืชเป็นอาหารเช่นเดียวกันค่ะเด็กๆ
Little horse, little horse.
สัตว์ประเภทต่อไปนะคะ เรียกว่าสัตว์น้ำ ใครบอกคุณครูอุ้ยได้บ้างคะ ว่าตรงที่จุดสีแดงๆนะคะ เรียกว่าตัวอะไรเอ่ย ปลากระเบน stingray ปลากระเบน stingray เก่งมากๆค่ะ ตัวต่อไปเลย ปลาฉลาม shark ปลาฉลาม shark ตัวต่อไปนะคะ ม้าน้ำ seahorse ม้าน้ำ seahorse เก่งมากลูก ตัวต่อไปจุดสีแดงๆ หอย shell หอย shell เก่งมากลูก ตัวต่อไปนะคะ ปลาดาว starfish ปลาดาว starfish ยอดเยี่ยมค่ะ ตัวต่อไปนะคะ กุ้ง shrimp กุ้ง shrimp เก่งมากๆค่ะ ปลาไหล eel ปลาไหล eel เก่งมากๆเลยค่ะ ตัวต่อไป ปลาหมึก squid ปลาหมึก squid เก่งมากลูก ตัวต่อไปนะคะ เรียกว่าตัวอะไรเอ่ย ใครตอบได้ยอดเยี่ยมมากๆเลย
A cat says
แมงกระพรุน jellyfish
Mary had a little horse.
แมงกระพรุน jellyfish
Mary had a
ยอดเยี่ยมกดไลค์กดไลค์เลย
Mary had a little
ที่อยู่ของสัตว์น้ำนะคะ ก็จะอยู่ตามแม่น้ำคลองบึง มีทั้งน้ำจืด น้ำจืดก็คือคลองบึงต่างๆนะคะ แล้วก็มีสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ในท้องทะเล เรียกว่าน้ำเค็ม สัตว์น้ำที่อยู่ในน้ำเค็มก็คือมหาสมุทรอันกว้างใหญ่นั่นเองนะคะเด็กๆ อาหารของสัตว์น้ำเด็กๆขาเห็นไหมคะ รูปที่เด็กๆได้เห็นอยู่มีปลาอะไรนะอ้าปาก อ้าปากกว้างมากๆเลย เจ้าปลาวาฬคือสัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในมหาสมุทร แต่เจ้าวาฬใจดีนะคะ เจ้าวาฬกินอะไรกำลังกินอะไรคะเด็กๆอ้าปากกว้างกินอะไรคะ เรียกว่าแพลงก์ตอนไหนเด็กๆพูดสิลูก แพลงก์ตอน แพลงก์ตอนนะคะ เอ๊ะติ๊กตอกติ๊กตอกแพลงก์ตอนคืออะไรนะ เด็กๆลองดูสิคะ ที่คุณครูอุ้ยวงสีแดงๆนะคะ โอ้ แพลงก์ตอนก็คือ สัตว์ตัวเล็กๆ เล็กมากๆ เล็กมากๆเลย มีทั้งแพลงก์ตอนสัตว์ และแพลงก์ตอนพืชค่ะ แพลงก์ตอนสัตว์ก็เช่น ลูกกุ้ง ลูกปลา ลูกหอย ลูกเจ้า jellyfish ตัวเล็กมากๆเลย เล็กมากๆเลยนะคะ พอเขาอาศัยอยู่รวมๆกันนะคะ โดนน้ำทะเลพัดไปพัดมาเขาก็ไปรวมกัน เพราะเขาตัวเล็กมากเลย เจ้าปลาวาฬก็กินแพลงก์ตอนนี่แหละค่ะ เป็นอาหารค่ะเด็กๆ
Mary had a little horse,
และเจ้าปลานะคะ ที่ตัวใหญ่ ใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็จะกิน ปลาตัวเล็กๆนะคะ เป็นอาหาร เช่นปลาฉลามนะคะ เขาก็จะกินปลาที่ตัวเล็กกว่าที่อยู่ในมหาสมุทร หรือที่เราเรียกว่าในทะเลนั่นเองค่ะเด็กๆ อาหารของสัตว์น้ำนะคะ นอกจากจะเป็นลูกสัตว์แพลงก์ตอนแล้วนะคะ สัตว์บางชนิดยังกินสาหร่าย พืชน้ำใต้น้ำ เป็นอาหารได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเด็กๆ มาถึงสัตว์ประเภทต่อไปนะคะ เด็กๆจ๋า เด็กๆเห็นตัวอะไรบ้างเอ่ย สัตว์ ประเภทนี้นะคะ เรียกว่าสัตว์เลี้ยง ไหนเด็กพูดสิลูก สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงมีตัวอะไรบ้างคะ คนเก่งช่วยคุณครูบอกหน่อย เจ้าสีเหลืองๆนี่เรียกว่านกแก้วใช่ไหมคะ เจ้านกแก้ว และตัวต่อไปตัวอะไรคะ กระต่าย ตัวต่อไปตัวอะไรคะ หนู ตัวต่อไปที่คุณครูวงคือตัว เจ้าหมาน้อยสุนัขใช่ไหมคะ และอยู่ในโหล คือปลา ปลาทองนั่นเอง เมียวเมียวตัวอะไรคะ แมวเก่งมากๆค่ะ เอ๊ะทำไมเราถึงเรียกว่าสัตว์เลี้ยงคะเด็กๆ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเราสามารถนำเขานะคะมาเลี้ยงที่บ้านของเราได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำบางชนิด เราไม่สามารถเลี้ยงเสือหรือสิงโตบ้านของเราได้นะคะ น่ากลัว ที่อยู่อาศัยเมื่อกี้คุณครูอุ้ยได้บอกไปแล้วว่าสัตว์เลี้ยงสามารถเลี้ยงที่ไหนได้คะ ตอบพร้อมกันเลย ที่บ้าน เราสามารถนะคะ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้ที่บ้านของเราได้ โดยไม่เป็นอันตรายค่ะเด็กๆ อาหารของสัตว์เลี้ยงนะคะ เราก็นิยมให้อาหารสำเร็จรูปนะคะ เป็นอาหารเม็ดนั่นเอง มีทั้งอาหารของน้องหมา น้องแมว น้องปลา และสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆ ก็มีอาหารสำเร็จรูปเช่นเดียวกันค่ะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าประโยชน์ของสัตว์มีอะไรบ้าง เด็กๆคงเห็นนะคะ โอ้ สัตว์ เราสามารถนำสัตว์มาประกอบอาหาร เช่นอะไรคะ หมูปิ้ง หมูทอด ไก่ทอด ไก่ย่าง ไก่ KFC ที่เรากินก็มาจากสัตว์นั่นเองค่ะ และสัตว์นะคะ ก็ยังมีประโยชน์อย่างไรคะเด็กๆ นำมาเป็นยานพาหนะได้อีกด้วยล่ะค่ะ ประโยชน์ของสัตว์ยังไม่หมดนะคะ สมัยก่อนนะคะ หรือในสมัยนี้บางที่นะคะ เด็กๆเห็นตัวอะไร กำลังทำอะไรคะ ควายกำลังไถนาใช่ไหมคะ ควายไถนาได้นะคะ เป็นเครื่องทุ่นแรงนะคะ และก็ยังทำให้ทำไมคะ ที่คุณครูวงสีแดงๆ มนุษย์นะคะนำสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงทำให้เรารู้สึกมีความสุขและเพลิดเพลินค่ะ ประโยชน์ของสัตว์ยังไม่หมดนะคะ มาดูกันต่อเลย ประโยชน์ของสัตว์นะคะ โอ้ สามารถมาทำเป็นเครื่องนุ่งห่มค่ะ แต่สมัยนี้นะคะ เราก็จะทำไมลูก อนุรักษ์นะคะ โดยใช้เสื้อผ้าที่ทำมาจากพืชนะคะ เอ๊ะ ทำไมเขาต้องใช้เสื้อผ้าที่ทำมาจากขนสัตว์ เพราะขนสัตว์มีความหนาค่ะเด็กๆ ในประเทศเมืองหนาว เช่นในยุโรปนะคะ จะนิยมนำหนังสัตว์นะคะ ขนสัตว์นะคะ มาทำเป็นเสื้อผ้าค่ะ หรือในวงการวิทยาศาสตร์นะคะ คุณหมอหรือนักทดลองก็จะนำสัตว์นะคะ มาทดลองยา หรือเวชภัณฑ์ต่างๆที่จะมาใช้กับมนุษย์ค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าการผลิตยานะคะ มาทดลองในมนุษย์เลย อาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ วันนี้การบ้านของคนเก่งของคุณครูอุ้ยนะคะ คุณครูอุ้ยจะให้เด็กๆ วาดรูปสัตว์ที่นักเรียนชอบ และต่อเติมรูปภาพตามจินตนาการ ระบายสีสวยๆ ให้คุณครูด้วยนะคะ เด็กๆสามารถทำลงในกระดาษ หรือสมุดที่นักเรียนมีได้เลย แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งการบ้านคุณครูด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook โรงเรียนวัดปฐมบุตรอิศราราม YouTube ครูอิศรานี ไลน์กลุ่มผู้ปกครองอนุบาล สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ